สำหรับการทำ MOU กับสศรในปีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ภาคเอกชนจะได้ทำงานกับภาครัฐ และก็ได้เห็นศักยภาพของภาคเอกชนที่เขาได้ทำงานอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะทีนี้พอภาครัฐได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ยื่นมือมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะฮะจากที่เขาทำอยู่เดิมอยู่แล้วก็เป็นการ ทำงานที่ให้ความร่วมมือกัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับก็หวังว่า เรื่องการสนับสนุนจากภาครัฐแบบนี้ จะเกิดขึ้นมาเยอะๆนะฮะในสำหรับภูมิภาค เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโอกาสมันก็จะอยู่ที่กรุงเทพนะฮะซึ่งคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดโอกาสตรงนี้ แต่ว่าศักยภาพก็การทำงานก็ไม่แพ้กับศูนย์กลางนะฮะเพราะฉะนั้นการที่สศรได้ยื่นมือมา สนับสนุนเราในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้ากิจกรรมต่างๆเราก็ได้พัฒนาต่อเพื่อที่จะให้ความร่วมมือในการยกระดับวงการศิลปะร่วมสมัยของประเทศไทยต่อไปครับผมทำอาร์ตสเปซมา 12 ปีนะฮะทำด้วยหยาดเหงื่อของตัวเองนะครับ ก็ ผลงานสำคัญที่เราจัดก็คือเทศกาลศิลปะกันดูรีสนีปาตานีของเรานะฮะซึ่งปีนี้ก็จะเป็น ครั้งที่ 3 ที่เราจะจัดในเดือนสิงหาคมนี้ ก็คิดว่าการทำ MOU ในครั้งนี้ก็น่าจะไปผนวกกับเทศกาลที่เราทำอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่างบประมาณที่ได้ มากน้อยแค่ไหน แต่ทราบมาว่าได้ไม่มากนะฮะผมก็คิดว่าจะเอาไปผนวกกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แล้วก็ เชิญชวนนะครับสำหรับคนที่สนใจไปดูนิเทศกาลศิลปะที่เราจัดทุกๆ 2 ปีนะฮะในเดือนสิงหาวันที่ 10 สิงหานี้นะครับก็ขอเชิญชวนจัดแสดง 4 เดือนนะครับ